สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเซียน 5 นาที Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ จะมาสอนวิธีการแยกบล็อกครับ ของเหรียญเพชรน้ำเอก หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี 36 นะครับ สำหรับ เหรียญเพชรน้ำเอกเนี่ยครับ ก็ถือได้ว่าเป็น เหรียญหลัก ยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับของ หลวงพ่อคูณนะครับเหรียญนี้ก็ เป็นที่นิยมของลูกศิษย์ลูกหาเหมือน หาพอสมควรนะครับเพราะว่าเป็น เหรียญที่มีประสบการณ์แล้วก็ มีการสร้างที่ชัดเจนแล้วปีพ.ศ.ที่ค่อนข้างลึกด้วยนะครับปี 36 ครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 บล็อกด้วยกันนะครับซึ่ง วันนี้ผมก็จะมา แนะนำวิธีการแยกแต่ละบล็อกว่ามีความต่างกันอย่างไร ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาแล้วก็ จะได้นำไปใช้ในการแยกบล็อกได้ถูกต้องนะครับ สำหรับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายโดยเรียงลำดับ ตั้งความนิยมนะครับรุ่น ความท็อปของรุ่นนะครับตั้งแต่ เลขที่ 1 ถึงเลขที่ 6 นะครับ สำหรับ บล็อกแรกนะครับบล็อกแรกในบล็อกที่1นะครับเลขที่1นะครับก็คือบล็อกทองคำบล็อกทองคำหูซ้อนจันทรานะครับ ที่มาที่ไปของคำว่าบล็อกทองคำหูซ้อนจันทราเนี่ยก็คือ ตรงบริเวณให้สังเกตตรงบริเวณใบหูด้านซ้ายของหลวงพ่อนะครับ มันจะมีลักษณะของหู ที่ซ้อนลงมาแล้วก็เป็นวงกลมสุริยัน วงกลมรอบๆนะครับคล้ายๆกับจันทร์ดวงจันทร์นะครับ เขาจึงเรียกว่า หูซ้อนจันทรานะครับที่มาที่ไปเป็นอย่างนี้นะครับ สำหรับ บล็อกหูซ้อนจันทราเนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็น เหรียญของบล็อกทองคำ ซึ่ง ผมก็จะอธิบายคร่าวๆของบล็อกทองคำ หมายเลขที่2นี่คู่ไปด้วยเลยนะครับ ให้จดจำให้แม่นนะครับบล็อกทองคำลักษณะของบล็อกทองคำเนี่ย ด้านหลังเหรียญ จะเป็นลักษณะของ มีรอยย่นนะครับบริเวณนี้ ให้สังเกตนะครับ ด้านหลังเหรียญจะมีรอยย่น ตรงเลข9นะครับจะเป็นลักษณะของวงเดือน ตรงตัวยันจะเป็นวงเดือนนะครับ บริเวณนี้ บริเวณเลข9วงเดือน บริเวณนี้เป็นวงเดือน แล้วก็บริเวณนี้เป็นหลังย่นๆแล้วบริเวณนี้ก็จะบริเวณหูเหรียญเนี่ยก็จะเป็นขดๆแล้วมีรอยปาดนิดนึงนะฮะ ลักษณะของแบบเนี้ย เขาเรียกว่าบล็อกทองคำนะครับ ซึ่งบล็อกทองคำเนี่ย บล็อกทองคำนะครับก็จะมีอยู่สองแบบก็คือเป็นแบบแรกนะครับ แบบที่เป็นแบบตัวท็อปสุดก็คือหูซ้อนสุริยัน หูซ้อนจันทรานะครับ และอีกอันก็คือเป็นไม่มีหูซ้อนแต่ว่า เป็นลักษณะของ9วงเดือนหลังย่นนะครับ อันนี้คือบล็อกทองคำนะครับ ถ้าเรา พบเจอหลังย่นย่นมี9วงเดือน ตรงยันมี9มีวงเดือน อันนี้คือ ฟันธงเลยครับว่าเป็นบล็อกทองคำ นะครับ ต่อไปนะครับอันดับที่3คือบล็อกปอขีด ลักษณะของบล็อกปอขีดให้เราไป ดูที่ตัวปอตรงใต้ฐานของตัวปอปานะครับ ตรงใต้ฐานของตัวปอปาเนี่ย จะเป็นขีดนะครับ เป็นขีดลักษณะเป็นขีดอยู่ตรงนี้ครับ จึงเป็นที่มาที่ไปที่เขาเรียกว่าบล็อกปอขีดนะครับเพราะว่าปอปาเนี่ยมีขีดตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ บล็อกนวะอันดับที่4บล็อกนวะนครก้อนเมฆ ซึ่งนี่เหรียญในส่วนของบล็อกนวะเนี่ยครับ ก็จะ มีทั้งแบบ บล็อกของที่เป็นเนื้อนวะแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับ ให้เรามาดูที่คำว่านครนะครับ จดจำให้แม่นนะครับ ตรงใต้ฐานของตัวคำว่านครเนี่ย จะมีลักษณะของก้อนนะครับก้อนเนื้อเกินที่เป็นลักษณะเหมือนกับก้อนเมฆนะครับ ก้อนเมฆอยู่ใต้คำว่านครนะครับที่ผมวงกลมไว้นะครับ จึงเป็นที่มาที่ไปว่า อันนี้คือนครก้อนเมฆนะครับ ครับจะมีตรงนี้เป็นก้อนเมฆนะครับ ต่อไปนะครับ อันดับที่5คือบล็อกหน้าเสือด่านสั้นนะครับ ลักษณะใบหน้านะจดจำใบหน้านะครับ ตรงคำว่าด่านสั้นเนี่ยให้เรามาดูที่คำว่าด่านนะครับ จะสังเกตนะครับดอเด็กสระอานอหนูเนี่ยครับด่าน จะเป็น ลักษณะของ ไม่มีหางยาวนะครับเป็นสั้นนะครับ บล็อกนี้จึงเรียกว่าบล็อกหน้าเสือด่านสั้นนะครับด่านเนี่ยสั้นครับ จึงเรียกว่าด่านสั้นครับ ต่อไปนะครับบล็อกเงินด่านยาว ซึ่งลักษณะของก็เช่นเคยนะครับ ตรงคำว่าด่านนะครับสังเกตตัวดอเด็กสระอานะครับจะยาวกว่าอัน ตัวคำว่าด่านสั้นนะครับ การดอเด็กสระอาที่ยาวๆนี่จึงเรียกว่าด่านยาวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าคงจะ เป็นแนวทางในการ เช่าหา และก็ เข้าใจนะครับเข้าใจในการ แยกบล็อกเหรียญเพชรน้ำเอกของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับปี 36 นะครับ เวลา พบหาหรือพบเจอในสนามหรือทั่วๆไปเนี่ยก็ จะได้เช่าหาได้ถูกต้องตามบล็อกนะครับว่า ลักษณะที่เขาเรียกกันว่าอันนี้ หูซ้อนจันทราก้าวเรียนหลังย่นทองคำบล็อกทองคำบล็อกปอขีดบล็อกนวะนครก้อนเมฆบล็อกด่านสั้นบล็อกหยักยาวนั้นก็จะได้เข้าใจนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับ ผู้รับชมนะครับว่า ลักษณะการแยกบล็อกเป็นอย่างไรนะครับ แล้วผมก็โปรดติดตาม ตอนต่อไปนะครับว่าผมก็จะนำ เนื้อหาในการดูเหรียญในรุ่นต่างๆนะครับแล้ววิธีการแยกบล็อกตามที่ผมมีความรู้อยู่ก็มาแชร์ ให้ ท่านผู้ชมนะครับได้รับ ชมแล้วก็ เข้าใจตรงกันนะครับ ขอบคุณครับ